สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับ รับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับ เด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันนะครับ ไปครับ วันนี้เราจะไปหาเงินกันครับผม ไปครับมีทุนมา สี่ร้อยนะครับ ไปครับ สองร้อยเลยครับผม เลือกนานปวดหัวครับผม เฮ้ย มาแล้วกระแทกเข้ามาแล้วครับ ไม้แกะสลักโทเทมนี่แหละครับผม ไป ลงครับผม ไม่พอ ไม่ถึงฝันครับผม อ้าว ที่มีที่สี่สิบบาท จับคู่ได้โห เมื่อกี้ไม่ได้ โดนสองตาหมดตูดเลยครับผม ดีนะได้เศษมาสี่สิบบาท เอิงกระแทกมาแล้ว หกพันห้าครับผม โอ้โห เมื่อกี้นี้ สองทีหมดดากเลยครับผม ไปเพิ่มครับผม มีหกพันไม่ต้องกลัวครับผม ยัดไปเลยครับ สองพัน อืม จะโดนแบบกี้ไหม จะโดนอีกไหมโอ้ย วาย อาการเดิมครับผม ไม่ไหว ไม่ไหว ลงลงลงเหลือสองร้อยครับผม อืม เนี่ย ทีเนี้ยจับคู่ให้ตาสองสันกี้ไม่ยอมจับคู่ให้ใจร้ายน่าดูเลยครับผม มา เปรี้ยงก็ให้ เป็นไงล่ะ เจ็ดหมื่นห้า โอเคเลยครับผม ไปต่อครับผม มากลับมา สองพันเหมือนเดิม ดูซิมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกไหม เออ คงจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วครับ เพราะว่ายอดมันสูงแล้ว อืม ได้พันสองครับผม ไม่มีตัวคูณครับผม อืม อ้าว ได้จับคู่ครับ ได้เท่าไหร่ ได้ ได้เท่าไหร่คูณครับผม ห้าคูณสอง ได้สิบเปรี้ยงแล้วให้ โอเคเลยครับผม แปดแสนแปดหมื่นหกพันบาท โอ้โห เกือบล้านแล้วครับ ได้เก้าแสนห้าแล้วครับผม เต็มเพดานไปแล้วครับ สี่พัน มา ไม่กลัวคุณแล้วตอนนี้ผมมีเก้าแสนผมไม่กลัวคุณแล้ว มาเถอะ มีมากกว่านี้ก็จะขึ้นมากกว่านี้ครับผม อืม ไปครับ เอ้ย ยุบเหมือนกันนะนี่ทำเป็นเล่นไป อ้าว เรียบร้อยครับผม จับคู่แล้วครับ จับคู่แล้ว ได้คูณอะไรเอ่ย คูณ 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 ห้าคูณสามได้สิบห้า โอเคเลยครับผม หกแสนหก โอเคเลยครับ ได้ล้านหกใครอยู่อยู่เลยครับ ผมไม่อยู่แล้วครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในค่าย Jw แปด นะครับ อยากปังมาตำได้เลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ